ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ 9 นิ้วนะครับ ใบ 5 นิ้วนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่ว่างาจะออกคนละรูปแบบนะครับ อีกหนึ่งเล่มนั้นงาแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ และอีกเล่มหนึ่งนั้นเป็นงาไม่ได้แกะนะครับ งาธรรมดานะครับ นี่นะครับ เรามาดูเล่มนี้กันก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับ ดูครับ ความสวยงามความเก่านะครับ อายุนะครับ น่าจะเกือบ 90 ปีนะครับ เป็นมีดยุคกลางตอนต้นนะครับ เป็นแหม 79 นะครับ ทำมาจากเงินนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แหวนรัดกลั่นมีดอย่างนี้นะครับ เป็นนาคนะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ ว่ามีดต่อไปนี้นะครับ ของหนองโพ วัดหลวงพ่อเดิมนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ยุคต้นนะครับ อายุเป็นร้อยปีนั้นนะครับ จะมีด้ามไม้ฝักไม้เยอะนะครับ มายุคกลางนี้นะครับ ก็เลยถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีดยุคต้นนั้นหลายรูปแบบนะครับ หลายรูปแบบอย่างนี้นะครับ ใครต้องการแบบไหนก็สั่งให้ช่างทำช่างตีขึ้นมานะครับ เพราะว่าช่างประจำวัดตีไม่ทันนะครับ นี่นะครับ เลยตั้งรูปแบบทำรูปแบบขึ้นมานะครับ ว่ามีดหลวงพ่อเดิมจะต้องสร้างแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ คณะกรรมการได้ประชุมกันนะครับ นี่นะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ มีเล่มเล็กเล่มใหญ่ ควาญช้างนะครับ ด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักไม้นะครับ จะต้องเป็นแหมนะครับ นี่นะครับ ยุคก่อนนี้นะครับ ก่อนรุ่นจะมาเป็นแหมแบบนี้ก็มีแหมเรียบนะครับ เป็นแหมเงินนะครับ อย่างนั้นแหมเรียบนะครับ ต้องสั่งทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้นะครับ เป็นช่างประจำวัดนะครับ ทำขึ้นมานะครับ ช่างตีให้กับวัดโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นะครับ ชมความสวยความงามภายนอกแล้วนะครับ ดูงานะครับ ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่างานะครับ นี่นะครับ งานะครับ งาแน่น อย่างนี้นะครับ งา สวยครับ งาแน่น งาฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับ นะครับ งานะครับ นะครับ งาจะมีหลายอย่างนะครับ งาออกเหมือนน้ำผึ้งแบบนี้ก็มี งาสีขาวก็มีนะครับ งาอ่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้งาแก่สมบูรณ์นะครับ นะครับ แล้วก็มาดูที่ไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้มีอายุ 80 กว่าปี 90 ปีนะครับ นะครับ ก็ต้องมีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ รอยยุบตัวอย่างนี้นะครับ นะครับ คราบไคลขึ้นมาจากธรรมชาติอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อไม้นะครับ นะครับ ย่นย่นยุบยุบอย่างนี้นะครับ สังเกตกันอย่างนี้นะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ นะครับ ท่านที่เก่าๆ แล้วก็นะครับ ผ่านสายตามาเยอะ ผ่านมือมาเยอะก็จะเข้าใจนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ ไม้นี่เป็นไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ ฟังชื่อไม้ ชื่อไม้แล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ นะครับ พยุงไม่ให้ชีวิตตกต่ำ พยุงขึ้นมานะครับ ไม่ให้ครอบครัวตกอับอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ จะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่าเครื่องรางนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ นี่นะครับ ประเภทมีดประเภทงาอย่างนี้นะครับ นะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ นะครับ งานี่ก็ชื่อว่าเป็นของที่มีของขลังอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ นี่นะครับ งานะครับ นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็นะครับ นี่นะครับ ภายในก็แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ นะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ ไม้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ นี่นะครับ แหม 79 นะครับ ก็เน้นประจำนะครับ เส้นที่ 8 อย่างนี้ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ ลูกศรปล้องอ้อยนะครับ นะครับ ทั้งนี่นะครับ ทั้งด้ามและก็ฝักนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลายแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าลายน่องสิงห์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลายน่องสิงห์ ฝีมือตอกโดยนะครับ ช่างชิมนะครับ นี่นะครับ ช่างประจำคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับ ตีส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมโดยเฉพาะนะครับ หรือว่าญาติโยมท่านไหนนะครับ ต้องการแบบไหนสั่งให้ท่านทำ ท่านทำนะครับ นะครับ ช่างคนนี้ก็ทำให้ตามคำสั่งนะครับ นี่นะครับ เหล็กเก่านะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ จะดูนะครับ ออกเขียวๆ คล้ำๆ นวลๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ มีดยุบกลางนะครับ นะครับ แต่ถ้ามีดยุบต้นนั้นจะแวววาวเลยนะครับ เพราะว่าผสมเหล็กน้ำพี้เยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ ผสมเหล็กน้ำพี้น้อยนะครับ ก็ออกคล้ำๆ เขียวๆ นวลๆ หน่อยๆ นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็ในร่องอย่างนี้นะครับ นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมืออย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ กระดูกงู ลายกระดูกงูอย่างนี้นะครับ นะครับ ที่เป็นริ้วๆ นี่นะครับ นะครับ รอยกบไสเหล็กนะครับ เขาตีขึ้นมาแล้วก็เอากบไสเหล็กไสนะครับ เพื่อทำให้เรียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดตอกลายอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นแฮนด์เมดตอกลายนะครับ นะครับ แล้วก็ตอกนะครับ ใช้สิ่วตอกจึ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 กนะครับ ก็เลยเป็นคลื่นๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ สันสวยงามนะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับ นะครับ เพราะว่าช่างท่านนี้ทำส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมโดยเฉพาะนะครับ คู่บารมีคู่วัดนะครับ อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับ ประกอบนะครับ แน่นเปรี๊ยะอย่างนี้นะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ จะสมบูรณ์นะครับ นะครับ ดูเงินนะครับ ดูเงินนะครับ แต่ถ้ายุบปลายนะครับ จะเป็นแปะตังนะครับ นะครับ แปะตังก็ออกเหลืองๆ นะครับ เหลืองแบบงานี่นะครับ แปะตังนะครับ อันนี้ถือว่าได้ว่าเป็นมีดยุบต้นอยู่นะครับ นะครับ ยังเงินส่วนผสมเงินยังเยอะนะครับ นี่นะครับ ดูครับเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ความยาวของใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้าม 9 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มไหนก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ นะครับ แล้วเราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นะครับ นี่นะครับ เรียกว่าคู่แฝดนะครับ ผิดกันตรงที่ว่าเครื่องแต่งตัวเท่านั้นเองนะครับ นะครับ อันนั้นเสื้อลายธรรมดานะครับ อันนี้เรียกว่าเสื้อลายสก๊อตอะไรกันนะครับ ถ้าเป็นภาษา ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ ลวดลายการแกะนะครับ นี่นะครับ งาเหมือนกัน แต่ว่าเล่มนี้จะแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ นั่งอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นพญานาค พญางูนะครับ พญานาคนะครับ ดูครับ แผ่แม่เบี้ยอย่างนี้นะครับ ดูครับ นี่นะครับ ขดเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ งูนะครับ พญานาคอะไรเขาเรียกนะครับ พญานาคนะครับ พญางูนะครับ นี่นะครับ ดูครับ แผ่แม่เบี้ยอย่างนี้นะครับ พ่อปู่ฤาษีนั่งทรงสมาธินะครับ หมายถึงว่านะครับ ท่านผู้ใดได้มีไว้ครอบครองนะครับ ในครอบครัวนั้นจะมีการรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขดเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ รักใคร่สามัคคีกลมเกลียว จะไม่มีทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะครับ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับ ต่อไปนะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ เงินทองก็จะไม่ขาดมือนะครับ ในการงานนะครับ ด้านค้าขายเมตตานะครับ นี่นะครับ อยู่ในเล่มเดียวจบเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดูครับ ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ เรียกว่าเทพ แบบนี้ก็เหมือนพระอินทร์นะครับ เหมือนเทวดานะครับ ช่วยเสริมบารมีปกป้องคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับ เขาแกะนะครับ ดูในร่องอย่างนี้นะครับ เก่าไม่เก่าก็ดูในร่องอย่างนี้นะครับ ดูครับ การใช้งานมา การถูกจับถูกใช้บ่อยๆนะครับ นี่นะครับ งานะครับ ดูครับ ลั่นร้าวนะครับ ลายข้าวหลามตัดอะไรเขาเรียกนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับ โอ้ยนะครับ ดูนะครับ นาคนะครับ แหวนรัดตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นาค แหมเงินนะครับ แหม 79 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แหมนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าแหมนะครับ แหมเป็นเงินนะครับ ก็ดูที่เนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้เหมือนกันนะครับ มีรอยเหี่ยว รอยย่น รอยยุบอย่างนี้นะครับ ถือว่านะครับ ถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ 80 90 ปีนี่นะครับ แต่ถ้า 70 นี่จะไม่ทันนะครับ ไม่ทันยุคหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ จะเป็นลูกศิษย์ส่วนมากนะครับ ไม่ใช่ส่วนมากนะครับ 70 นี่ไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อนั้นนะครับ ได้เสียไปตอน พ.ศ. 2494 นะครับ มาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ประมาณนะครับ 70 กว่าปีนะครับ 70 จะไม่ทันนะครับ ถ้า 80 ขึ้นไปอย่างนี้ทันนะครับ มีดเล่มนี้ทันนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมานะครับ ปรึกษากันนะครับ ความยาวรวมด้ามก็ 9 นิ้วเหมือนกันนะครับ ผิดตรงที่เครื่องแต่งตัวนะครับ เล่มนี้เจ้าของเขารักษานะครับ รักษาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ลายเหมือนกันนะครับ ลายน่องสิงห์นะครับ นี่นะครับ เขาถูเขาเช็ดนะครับ รักษาสนิมคราบไคลนะครับ นี่นะครับ ก็ในร่องนี้นะครับ เช็ดไม่ได้ มันก็ถูไม่ได้ไม่ถึงนะครับ ก็จะมีนะครับ คราบไคลขึ้นไปเกาะเหมือนกันนะครับ ตรงไหนชอบเช็ดไม่ได้นะครับ คนสะอาดกับคนไม่สะอาดไม่เหมือนกันนะครับ คนสะอาดก็จะเช็ดถูทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับ ในร่องนี้นะครับ เป็นคลื่นๆ อย่างนี้นะครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ลายตอกน่องสิงห์ของช่างฉิมนะครับ นี่สวยงามนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ วันนี้นะครับ มาดูคู่แฝดกันนะครับ นี่นะครับ ดูลายนะครับ เหมือนกันนะครับ ความยาวก็เท่ากันนะครับ ลายกนกดอกไม้อะไรก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ด้ามงานะครับ ฝักไม้เหมือนกันนะครับ ผิดตรงที่ว่านะครับ งาแกะกับงาธรรมดานะครับ ท่านใดสนใจแบบไหนนะครับ หรือจะเอาทั้งสองนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ราคาก็จะเป็นกันเองนะครับ จะไม่สูงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ หรือว่าท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ